สวัสดีครับ ผมกันพงษ์ดวงศิลป์กุลศักดิ์นะครับได้สมาชิกหนึ่งเก้าศูนย์สองแปดนะครับผู้แทนกลุ่มจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับในการนำเสนอแนวทางวิธีการพัฒนาสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้นะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของการฝึกอบรมออนไลน์นั่นเองนะครับ การฝึกอบรมออนไลน์คืออะไรนะครับก็คือการให้ความรู้แก่มวลสมาชิกของเรานะสมาชิกของเรามีกว่า สามพัน กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นการให้ความรู้นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้ที่จะสร้างองค์ความรู้ให้กับตัวสมาชิกสหกรณ์นั่นเองนะครับองค์ความรู้ตัวนี้สมาชิกสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับองค์ความรู้ที่จำเป็นเลยก็คือองค์ความรู้ทางการเงินนั่นเองนะครับผม รับประกันเลยนะครับว่าหลายคนที่จบการศึกษามาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทนั้นไม่มีความรู้ที่เพียงพอนะฮะเกี่ยวข้องกับการบริหารทางการเงินนั่นเองนะครับการเงินนั้นสำคัญมากนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันของคนทุกคนทุกอาชีพไม่เฉพาะอาชีพป่าไม้หรือว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องให้องค์ความรู้กับสมาชิกในการเอาองค์ความรู้นั้นไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะ การบริหารเงินอย่างไรให้งอกเงยการออมเงินอย่างไรให้งอกเงยนะครับก็คือ การลงทุนนะครับวิธีการลงทุนลงทุนอย่างไร สมาชิกก็จะ มีความรู้ในการลงทุนการทำเงินให้มันงอกเงยนะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือการบริหารเงินเดือนนะครับสมาชิกเป็นบุคคลที่ถือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนนั่นเองนะครับก็คือมีเงินเดือนตายตัวที่อยู่เท่านี้เท่านี้มีหนี้อยู่เท่านี้บริหารอย่างไรไม่ให้ตัวเองนั้นเดือดร้อนในการ ใช้ชีวิตนั่นเองนะครับ ช่องทางที่จะนำมาให้ความรู้ก็คือการฝึกอบรมออนไลน์นั่นเองนะครับการฝึกอบรมออนไลน์ในที่นี้หมายถึงว่าใช้แพลตฟอร์มที่มีอยู่เดิมให้เป็นประโยชน์ก็คือแพลตฟอร์ม YouTube Channel ของทางสหกรณ์นี่แหละทางสหกรณ์ก็ผลิตคลิปวิดีโอหรือว่าคอนเทนต์ที่น่าสนใจที่เป็นการให้ความรู้เชิญวิทยากรที่มีความรู้เฉพาะด้านเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆนะครับอัดคลิปวิดีโอไว้แล้วก็ถ่ายทอดไปยังสมาชิกได้รับชมนะครับก็คืออาจจะถ่ายทอดสดก็ได้หรือว่าทำเป็นวิดีโอแห้งก็ได้นะครับก็มีอยู่สองรูปแบบนะครับที่เราจะถ่ายทอดออกไปนั่นเองนะครับเมื่อถ่ายทอดออกไปเนี่ยสมาชิกที่พลาดจากการดูถ่ายทอดสดก็สามารถมาดูย้อนหลังได้ดูกี่ครั้งก็ได้นี่คือข้อดีเลยนะครับมาดูย้อนหลังได้เนี่ยดูซ้ำๆก็จะจำได้นะครับว่าวิธีการในการนำองค์ความรู้นั้นไปปรับใช้นั้นทำอย่างไรนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็ขอนำเสนอในการพัฒนาสหกรณ์เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ